นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ที่หน้าตึกพันทิพย์ซุปเปอร์มาร์ท นี่ครับ เจ้าของตึกใช่ไหมครับ พี่พันทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าชื่อเล่นพี่สาว
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้หน้าร้านก็มี เขามาเช่าขายมอเตอร์ไซค์ ส่วนของเรานี่ก็ขายตั๋วเหมือนเดิมไหมตั๋วเครื่องบิน อ๋อของบริษัทอะไรครับ
ทุกสายการบินค่ะในประเทศต่างประเทศค่ะ
อ๋อก็สามารถมาจองได้ อ๋อนี่ครับบอกเบอร์หน่อยนะเผื่อใครโทร
084-183-3943 นะคะสบายดีทราเวลค่ะ
อ๋อนี่ครับตรงนี้ก็อยู่ใจกลางหัวไทรนะ
ใช่
นี่ครับไปดู ครับแล้วก็จะพาไปดูมันจะมีสวนด้วยตรงนี้
ใช่เราทำสวน
อ๋อพี่ปลูกด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำสวนหลังบ้านยามว่างค่ะ
อ๋อเคยเห็นจากในเฟซตอนแรกนึกว่าคนละที่กัน นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ครับสวนเดี๋ยว พอเข้ามาข้างในมันจะร่มรื่นนะครับเนี่ย
ระหว่างตึกเนี่ยก็เป็นลมพัดตลอดเลยค่ะ
อ๋อครับ ส่วนใหญ่เราอยู่ที่ตึกทุกวันไหม
อยู่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ติดธุระไปนี่ครับ
ระหว่าง
ก็จะปลูกไว้ตลอด
นี้ก็คือไม้ประดับ
ร่มรื่น อันนี้ก็ของเราเหมือนกันไหม
ตรงนี้
โอ้ที่จอดรถก็แยกอีกนี่ครับ
ตรงนี้จะเป็นบ่อปลานะคะ
เลี้ยงปลาอะไรครับ
ปลา ดุก ทดลองเลี้ยงค่ะเพราะว่าจะใช้ใช่ใช่พอดีได้สักประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโต
อ๋อเพิ่งเลี้ยงใช่ไหม อ๋อ
<laughs> แล้วก็
อ๋อเดี๋ยวครับ
ตาย มันอากาศร้อนนะคะ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้จะเป็นเพาะเมล็ดพันธุ์ต่างๆไว้
อ๋อโอ้พ่อ
ใช่อันนี้จะเป็นพริกพันธุ์ต่างๆอะค่ะเป็นพริกช่อบ้างพริกหยวกบ้าง
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นพริกที่อะไรนะ ขี้หนู
อ๋อนี่
แล้วก็พริกช่อค่ะแล้วก็พันธุ์พริกอยากจะสะสมพันธุ์พริกต่างๆอะค่ะ
อ๋อดูภายนอกขายตั๋วเครื่องบินไม่นึกว่าจะชอบการเกษตร
ชอบชอบ
โอ้นี่ครับอันนี้คือเรา
คือคิดเราคิดว่าเราการปลูกผักสวนครัวไว้แล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดคือเป็นคนชอบทำอาหารชอบทำกับข้าว
โอ้ใช่ใช่
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราเอามาใช้ได้หรือว่าเราไม่ต้อง
อ๋อ
กินสารเคมีเข้าไปอ่ะทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นคิดว่าอย่างนั้น
อ๋อดูแล้วน่าจะเปิดร้านขายอาหารด้วยนะ แต่ว่าเหนื่อยเอาทำไม่ทันนะคนเดียว
ค่ะแต่ว่าจริงๆก็ชอบเรื่องต้นไม้ดอกไม้ค่ะ
อืมนี่ครับอันนี้ก็คือ
แต่ว่าอยากจะพวกสะสมพันธุ์
นี่ครับส่วนปลาดุกนี้ที่บอกว่าไม่ค่อยโตเราต้องแก้ยังไงพอจะศึกษามาได้ไหม
ก็อันนี้ลองทดลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงนี่เพิ่งได้เดือนเดียวก็คือ
หรือว่าดูไปเรื่อยๆอ๋อทดลองก่อน แต่ดูมันยังแข็งแรงอยู่นะ
ยังแข็งแรงค่ะไอ้ที่ตายไปเยอะแล้วค่ะ
อ๋อธรรมดา
แล้วก็หอยเนี่ยมันจะมีปัญหานะเวลาเราเลี้ยงใช่มันจะมีปัญหาเรื่องถ้าอากาศร้อนมันก็ตายแล้วก็ถ้า
หอยขมหรือเปล่า
เออพอมันเริ่มตายมันก็จะตายยกบ่อเลยมันมีปัญหาตรงเนี้ย
อ๋อหรือว่าเราน้ำตับน้ำประมาณนี้ได้เนาะ
มัน แต่ว่าน้ำมันอาจจะหนึ่งก็คือร้อน
อ๋อ
ร้อนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตั้งอยู่บริเวณที่แบบมันไม่ได้นั้นนะ
อ่า
พื้นที่มันไม่อำนวยด้วยอะค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ใช่
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะแต่ว่าทำได้หลายอย่างมาก
มือใหม่ค่ะ มือใหม่
นี่ครับ
อันนี้ก็
โอ้เข้ามาข้างในลมพัดเย็นสบายครับ
ผัก <laughs> ข้างห้องน้ำก็ปลูก
โอ้นี่
ปลูกพริกใส่กระถาง
คือเราไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหม
ไม่ใช้สารเคมีจะทำน้ำหมักจุลินทรีย์เองอะค่ะ
อ๋อไหนครับอ๋อนี่นะ เป็น
เดี๋ยวเราดูไปย่อยๆตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
คน ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดู
เราดูบริเวณสวน อันนี้แปลงผักนี้ก็แบบสมรงค่ะ
อ๋อผักสมรม
ปลูกสาระแหน่
ครับ
สาระแหน่เนี่ยสรรพคุณก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ช่วยบำรุงเลือดช่วยนั้นเรื่องสมองด้วยก็เลยปลูกไว้กิน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ที่เหลือก็เผื่อว่าใครมาแบ่งซื้อแบ่งขายก็ขายค่ะ
อันนี้คุ้นๆกะเพราหรือเปล่า
ไอ้นี้โหระพาโหระพาโหระพาพอดีหน้าบ้านเขาขายปลา
โอ้โหระพาลืม โอ้
เผาก็เลยแบบปลูกเผื่อได้ขายเขา
เออเห็นอยู่
<laughs> อะไรเงี้ยค่ะ
นี่ครับโอ้
อันนี้เป็นผักโขม ผักโขมเขียว
นี่ครับ
แล้วก็มะม่วงเบา มะม่วงเบาเนี่ยที่ทำให้แบบรู้สึกว่าจะปลูกเนี่ยเพราะว่า เราไปกินมะม่วงเบาที่กรุงเทพอะแล้วแบบราคาสูงมากอะ
ใช่ใช่
โล200ไปสระบุรีโล200อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วว่าทำไมบ้านเราราคามันตกต่ำจังเลยอย่างเงี้ยเราแบบที่ปลูกแล้วส่งขายได้ไหมเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยเป็นความคิด
นี่กว่าจะโตต้นขนาดนี้ปลูกนานไหม
ใช้เวลา3 ปีเองมะม่วงเบา
3 ปี โอ้สาม
ประมาณ3 ปีก็เป็นลูกแล้วเป็นแบบมะม่วงเบาที่เพาะเมล็ดค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทนแดดทนฝนด้วยใช่ไหม
ใช่มะม่วงเบาออกมันออกปีนึงประมาณ2 วุ้นนะ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงให้ดีอะค่ะบำรุงให้ดีก็ออกประมาณ2 วุ้น
นี่ครับ
ส่วนนี้ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ
ส้มโอนี้ก็ต้องใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะ
อันนี้พี่ปลูกแล้ว2 ปีอะค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ากำลังเจริญเติบโตนะแต่ว่าลูกมันอาจจะไม่ค่อยนั้นมากเท่าไหร่ทีเพราะว่า
อืม
พยายามบำรุง
ต้องปุ๋ยด้วยนะ
ปุ๋ยค่ะ
สำคัญเลย
เลี้ยงยากนะส้มโอ
ครับ
คือบางคนก็ใช้ยาแต่เราพยายามอยากใช้อินทรีย์อ่ะเพราะว่าเราเดินในบ้านนะใช่ไหมเราเดินแล้วเราก็ต้องแบบต้องสัมผัสต้องอะไรเงี้ย
อ๋อ นั้น
ทีนี้
และที่สำคัญข้างหลังนี้ลมพัดเย็นนะ
ลมพัด
นี่คือใจกลางหัวไทรครับ
นี่ก็ปลูกกล้วยไข่ไว้ตอนแรกก็ปลูกให้มันเป็นร่มเงามันก็แตกกอแตกกอ
อนาคตนี่คือเราใช้กินเองแล้วก็อาจจะขายด้วยนะเป็นรายได้เสริมนี่ครับ
ใช่ คิดว่าจะทำพันธุ์ไว้ให้มันออกแตกหน่อแล้วก็เอาไปปลูกที่สวนลำไย จะมีสวนลำไยอยู่
โอ้ นี่อนาคตตกแต่งให้ดีทำเป็นสวนแบบต้อนรับลูกค้าได้นะ
นะโฮมสเตย์เนาะเป็นแคมปิ้ง
อาจจะเพิ่ มที่นั่งศาลาแบบนี้นะแบบเป็น
ใช่เป็นแคมปิ้งเนาะหรือร้านขนมจีนดีเนาะ
แล้วก็
นี่น้อยนานะคะคือที่นี่อยากจะแบบว่าบอกว่าปลูกสมลมนะเพราะว่า
อ๋อน้อยนามองเผินๆคล้ายมะม่วงเบานะตอนแรก
นี่น้อยหนา
อ๋อนี่
นี่น้อยหนานะคะ
อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยว ต้นไหนมีลูกนะ นี่มะม่วงเบาก็เริ่มนะคะ
นี่ครับ
อืม ปีที่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออใช่
เมื่อเดือนที่ผ่านมาเพิ่งหมดรุ่นไปแต่ว่ามันออกดกมากเลย
อ๋อครับ
มันออกรุ่นแรกค่ะ
อันนี้โอ่งโลกเก็บน้ำไว้ ไว้รถหรือว่าตั้งไว้เฉยๆก่อน
อันนี้ตอนแรกก็ประยุกต์ค่ะว่าจะทำบ่อเลี้ยงปลาเป็นบ่อเก่าเป็นโอ่งเก่าว่าจะประยุกต์
อ๋อ
แล้วนี่เป็นแค เป็นแคขาว แคขาว อันนี้ เนี่ยค่ะ
ครับ
แคขาวเป็นพันธุ์ต้นเตี้ยที่แบบออกดอก เยอะมากแต่ว่าตอนนี้คือจะปล่อยให้มันมีฝักจะได้เอาพันธุ์มันมาขยายต่อ
อืม อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อนาคตมันจะสูงกว่านี้ด้วยไหม หรือว่าประมาณนี้
อันนี้ มันต้นเตี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าปล่อยมันก็คงสูงแหละแต่ว่าอันเนี้ยเป็นพันธุ์ต้นเตี้ยเอามาจากสระบุรี อันนี้เป็นน้อยหน่า
นี่ครับ
นี่ก็ส้มโอ
ทับทิมสยามเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้ก็ทำกิ่งตอนไว้
อ๋อนี่ทำด้วยตัวเอง
ทำด้วยตัวเอง
ศึกษาจากไหนจากเน็ตบ้างจากผู้รู้บ้าง
ใช่ YouTube บ้างอันนี้จะเป็นมะขามยักษ์
มะขามยักษ์
ใช่เป็นมะขามยักษ์ที่ข้อยาวๆกับฟุตอะค่ะ
อ๋อเคยเห็นอยู่
แต่ว่าตอนนี้มันกำลังโต
อ๋อ นี่ครับ
นี่ก็ปลูกสับปะรดแก้วพันธุ์พัทลุง
อ๋อนี่ครับ
นี่ก็มี
อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรพี่
อันนี้เป็นกล้วยไข่ค่ะ
กล้วยไข่นี่ครับ โอ้ปลูกไว้
แล้วนี่มะยงชิดค่ะ
โอ้
มะยงชิดขนมาจากนครนายก
ขนมาเอง
ขนมาเองขับรถไป
โอ้นี่ครับ
แล้วก็นี่เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองคือหัวใจเขาบอกว่าปลูกทุเรียนไม่ได้ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายก็จะลองปลูกดูให้มันขึ้นดูว่า
ดูแล้วมีแววจะไปรอดอยู่
น่าจะรอดนะ
นี่ครับจะเห็นว่าถ้าตัดหญ้าดีนี่เป็นสวนที่สวยใช้ได้อยู่
ใช่ใช่
แบบธรรมชาติ แล้วก็อนาคตน่าจะขายขนมจีนได้ <laughs> เหมือนที่พี่บอก คล้ายๆสวนผู้ใหญ่ในอ่ะที่เขาทำ
คล้ายๆอะไรนะเหมือนปลาเขียวอ่ะ
ขนมจีน อ๋อ
อันนี้ลูกมอน อันนี้พันธุ์นี้เอามาจาก โคราช
โอ้นี่ครับ
หิ้วมาจากโคราช
นี่คือถ้าคนที่ไม่สนใจต้นไม้จริงๆนี่บางชนิดจะไม่รู้จักนะเหมือนผมนี่ไม่ค่อยได้ศึกษานี่
ลูกหมอนกินได้นะเดี๋ยวดูอันไหนสุก
อ๋อนี่ครับ คือเดี๋ยวเจ้าของต้องชิมให้ดูมั่นใจว่าไม่ใช่สารเคมี
ๆอ่ะ เอา
นี่ครับ
กินได้
โอ้อร่อย
กินได้ลองดู
ครับ กินแบบทั้งแบบนี้เลยนะ
ใช่มันเปรี้ยว
อ๋อนี่ครับ
เดินผ่านแล้วเก็บกินได้เลยอะไรนี่
เคยกินอยู่เห็นเขาใช้จิ้มกับเกลือด้วยนะ
ใช่นี่ทุเรียน
นี่ครับคือเราจะให้ดูว่า บรรยากาศนี่ครับด้านหน้าจะเป็นตึกเป็นอะไรนะแต่ด้านในนี่คือธรรมชาติจริง
ค่ะ อันนี้เป็น เป็นสละต้นสละนี่ปีแรกที่เป็นดอกนะคะ
อันนี้ปลูกมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
สละนี่น่าจะ3 ปีค่ะได้พันธุ์มาจากพัทลุงพอดีเจ้าของสวนสละเอามาให้
อ๋อ ก็คือการปลูกพืชแบบนี้เราต้องไม่รีบด้วยเนาะต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี
ใช่ คือต้องใจเย็นน่ะ
แล้วก็รักมัน
ใช่รักมัน
อ๋อ
นี่ชมพู่ ชมพู่นี่มีปัญหาเรื่องหนอนเนาะ
อ๋อหนอน
มีปัญหาเรื่องหนอนเราก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นี่ฉีดบ้างใช้บิวเวเรียบ้างบิวเวเรีย มันแก้พวกเชื้อรา
ครับ
ทีนี้เราก็ใช้ฉีดไคโตซานมั่งอะไรมั่ง
อืม
แล้วก็ผสมปุ๋ยเอง
โอ้
แบบเราก็ซื้อไอ้ที่ตรวจดินมานะว่า pH มันประมาณไหน แล้ว พอนั้นเราก็ปรับปรุงเราขาดแร่ธาตุอะไรก็ใส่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 เข้าไปปรุงดิน
อ๋อณ ตอนนี้นี่น่าจะเกิน10,000แล้วนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นี่ครับอันนี้
แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
โอ้
อันนี้เป็นกล้วยน้ำ
นี่ครับ
กล้วยน้ำ ส่วนนี้เป็นมะม่วงเบา แล้วต้นนี้ปลูกไว้หลายปีค่ะ
ต้นอะไรครับ
อันนี้กระท้อน
โอ้กระท้อนพันธุ์
กระท้อนห่อ
กระท้อนห่อ
ค่ะ คือกระท้อน
แถวบ้านเราก็ปลูกกันบ้างไหม
ปลูกนะเมื่อก่อนที่สวนพี่เนี่ยคือปลูกกระท้อนห่อเป็นหลักแต่ว่าทีเนี้ยมันเจอปัญหาเรื่องแมง
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ได้ห่อเนี่ยไม่ได้กินค่ะทีเนี้ยเวลามันเป็นอ่ะมันเป็นที่สูง
อ๋อ
มันเป็นที่สูงแล้วมันกินยากทีเนี้ยเราก็ต้องห่อตั้งแต่ต้นลูกเล็กๆนะคะ
อ๋อ
เพื่อให้มันอยู่รอดวันก่อนเนี่ยรู้สึกว่าลูกหนึ่งอ่ะจะประมาณ9 ขีด
ครับ
ลูกหนึ่งเป็นเกือบกิโลอะ
อ๋อพี่ก็ได้ลองชิมลูกเล็กเหมือนกัน
ได้กินได้กินได้ขายด้วย
โอ้ดีเลย
<laughs> มันเป็นปีแรกที่ได้ขายเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
นานนานนานแล้วยังเนี่ย
เมื่อเดือนที่แล้วค่ะได้ขาย
แล้วก็ต้องรออีกกี่เดือนถึงจะเป็นผลอีก
โอ้เป็นปีค่ะ
ปีละครั้งนะเป็นฤดูกาล
ใช่ปีละครั้งใช่ทีนี้เราก็บำรุงเพราะว่าตรงเนี้ยถามว่าดินเมื่อก่อนแทบจะเป็นดินที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
แต่ปรุงดินกันแบบเราใช้ขี้วัวล้วนๆเลยอะในการหนึ่งก็คือปรุงดินบ้างขุยมะพร้าวบ้างเพื่อที่จะให้ดินมันดีขึ้นนะเนาะ
อ๋อ โอ้นี่คือศึกษาทำด้วยตัวเองหมดเลย
ทำด้วยตัวเองอันนี้เป็นกล้วย
นี่ครับ
มีกล้วยตีบด้วยมีกล้วยน้ำว้าด้วย
โอ้นี่ครับ
ส่วนนี้เป็นกล้วยไข่กล้วยหอ้มค่ะ
โอ
กล้วยหอมนี่เป็นกล้วยหอมที่เอามาจากลานสกาบ้านป้าเขียว
อ๋อ บ้านป้าเขียวที่ทำกัน
ไอ้ป้าเขียวร้านขนมจีนป้าเขียวอ่ะเขาขุดให้ก็เอาพันธุ์มาขยายซื้อหน่อมา
อ๋อ นี่ครับ
แล้วก็นี่ก็ส้มโอ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้านี่ก็ได้ขาย
โอ้นี่ครับ
มะพร้าวก็มีอยู่ต้นหนึ่งรวงก็ได้ขายบ้างค่ะ อันนี้ต่อสปริงเกอร์ต่อสปริงเกอร์เอง
น่าจะตั้ง นี่ตั้งชื่อ ว่าสวนพันทิพย์ได้แล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ครับ
ส่วนนี้ เป็น พันธุ์แตงโม
อ๋อ
คือเป็นฝรั่งพันธุ์แตงโมที่เนื้อแดง
อ๋อคล้ายๆที่เคยชิมอยู่ที่สวนอะไรความสุขมี
ใช่ ค่ะอันนี้ก็ แลกเปลี่ยนพันธุ์ไม้จากที่นั่นเหมือนกัน
อ๋อนี่ครับหลากหลายครับ
ทีนี้อันนี้เป็นแตงกวา อันนี้มะเฟืองมะเฟืองนี่เราก็ไม่ได้กิน
มะเฟือง
คือแบบว่าเป็นหนอน
อ๋อธรรมดาของมือใหม่ นี่ครับ
จะ เราแทบจะไม่ได้กินเลยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ในต้นที่เป็นหนอนนี่เราจะแก้ยังไงกำจัดหนอน
อันนี้แทบจะไม่ได้ ค่อยดูแลคือแบบปลูกแล้วแบบให้มันมีอยู่อะ
อ๋อ นี่ครับ
ค่ะ แล้วก็ มาตรงนี้ ไม่ได้ดูแลแปลงผักก็เลยหญ้าขึ้นรกเลยค่ะน้องมาวันที่หญ้าขึ้นรกพอดี
นี่ครับ ไม่ธรรมชาติดีไม่เป็นไร
ตังใครเนี่ยตัง
โอ้เดี๋ยวลืมละ นี่ครับ
ไอ้นี้มะละกอ พัน อะไรนะนวลแขกนวลดำเนินอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
อันนี้ที่ผสมลมไปนะคะผักบุ้งแต่ สมลมไปก่อนนี่ผักกาดโรยๆไปก่อน
โอ้ อันนี้คือจริงๆแล้วก็เรียกเป็นสวนสมรมไง
สมลมจริงๆค่ะมะเขือด้วยสมลมด้วยต้นเทียนด้วย
ที่มาของคำว่าสมรมนี่คือก็มาจากอะไร
สม
อธิบายหน่อย เผื่อใครไม่รู้
รมก็คือการปลูก หลายๆชนิดรวมกัน
นี่ครับ
ก็ ภาษาใต้เหรอปลูกส้มร่มกัน
อ๋อครับ
ปลูกส้มร่มกันไปอันนี้
ไม่น่าเชื่อเนี่ยดูแล้วเป็นเกษตรกร ได้แล้ว โอ้ตัวทีครับเกือบเหยียบแล้ว
แล้ว อันนี้ เป็นกล้วยกล้วยนี้เป็นกล้วยอินเดียนะคะ
อ๋อกล้วยอินเดีย
เป็นกล้วยพันธุ์อินเดีย
โอ้พี่ปลูกกล้วยหลายพันธุ์นะ พี่จำแนกเป็นด้วยเนี่ยแบบ
คือได้ต้นพันธุ์มาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
โอ
กล้วยอินเดียเนี่ยจะแบบออกดอกแบบออกดอกออกปลีสวยงามค่ะคล้ายๆดอกบัวเลย
้ ได้เดี๋ยวอีกสักพอสักพักหนึ่งเราค่อยมาถ่ายอีกรอบ
สักพักหนึ่ง ค่อยมาดู ค่ะ
ความคืบหน้าแล้วก็ข้างหน้าพี่เขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อย
ต้องบอกก่อนล่วงหน้า
<laughs> แล้วก็อาจจะมีที่นั่งเพิ่มด้วยนะ
ค่ะ
ที่นั่งในสวน
อันนี้ต้นตะลิงปิงค่ะ
อ๋อ
ตะลิงปิง
โอ้นี่ครับ
จริงๆมันก็ ชิมค่ะตะลิงปิงกินได้เลย
ชิมได้เลย
ปลอดสารเคมี
ได้เดี๋ยว
จาดีค่ะ
ต้นตะลิงปิงถ่ายเจ้าของสวนชิมหน่อย นี่ครับ โอ้เป็นไรบ้าง
เปรี้ยวมาก
นี่ครับ ตอนนี้ต้นอะไรใกล้ๆนี้
ส้มโอ
โอทรัมโบนี่พันธุ์ทับทิมสยามเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี่ครับอันนี้พริก โอ้พริกก็เริ่มออกแล้วเนี่ย
มะยม
นี่ตอนนี้ที่เรา ทำสวนอยู่นี่คือเราใช้ได้ในชีวิตประจำวันบ้างแล้วใช่ไหมนำมาประกอบอาหารอะไรได้หมด
ใช่ ส่วนใหญ่ปลูกไว้กินค่ะ
อ๋อนี่ครับ
เพื่อนเพื่อนบ้านขอก็ให้ไป
อันนี้ก็ใช้ตะไคร้ใบมะกรูดมีไหมแถวนี้
ตะไคร้ นี่ค่ะ
โอ้ครบทุกอย่าง
อันนี้จะเป็นแคแดง แคแดงยังไม่ได้เป็นดอกทีแต่แคขาวเราได้ทานทำแกงส้มหลายรอบแล้ว
อ๋อ นี่ครับ
ส่วนนี้เป็นมะกรูดซึ่งเราผสมกับมะนาว
มะกรูด
นี่เป็นมะนาว
อ๋อมะนาว
นี่เป็นมะกรูด
มะกรูดกับมะนาวแยกลำบาก
ไม่มันต้นเดียวกันแต่เราใช้วิธีทาบกิ่ง
โอ้นี่ครับเราจะให้ดูจากมุมนี้ครับเป็นสวนที่ร่มรื่นลมพัดเย็นสบาย นี่ครับ นี่ขนาดยังไม่ตกแต่งนะนี่ถ้าแต่งให้ดีจะเป็นสวนเล็กๆของหัวไทรได้อยู่นะ
ค่ะ
อนาคตตกแต่งแล้วเผื่อนักเรียนนักอะไรก็มาเที่ยวได้
ได้
นี่ครับ
เดี๋ยวต้องรอต้นไม้โตสักหน่อยเพราะว่ายังร้อนมากค่ะ
เพราะมองจากทางเข้าเมื่อกี้เหมือนจะเล็กกว่าเข้ามาแล้วกว้างใช้ได้
ค่ะ
นี่ครับยังปรับปรุงได้อีกเยอะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำทีหลัง
เป็นห้องน้ำค่ะ
นี่ครับไว้รับแขกนะอนาคต อีกไม่กี่เดือนเนี่ยพี่ก็ปรับปรุง นี่ครับเดี๋ยวน้ำหมักเราทำไว้ตรงไหน
นี่ค่ะ น้ำหมักจุลินทรีย์
ทำด้วยตัวเองหมดเลย
บางอันเชื้อก็ขึ้นบางอันเชื้อก็ไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราเกิดปัญหา
อันนี้ก็เราก็ผสม
นี่ค่ะอันนี้เชื้อขึ้นตั้งไม่ดี
อ๋อ
อันนี้เราก็ใช้ไข่ไก่
ครับ
แล้วก็ผงชูรสแล้วก็หัวเชื้อตัวเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปค่อนขวดแล้วก็เอาตักพวกไข่ ที่ผสมกับผงชูรสแล้วแล้วก็หยอดลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าตากแดดใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็มันก็
โอ้นี่พริก
เป็นสีแดงแล้วเอาไปใช้
ออกอันนี้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมทำไมมันออกเยอะจัง
ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะ
อ๋อที่พี่ทำเองนะนี่ครับเห็นผลแล้ว
ใช่แล้วก็ใส่ขี้วัว
นี่เดี๋ยวอนาคตปลูกหลายต้นก็ขายได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้กิราคาดี
ค่ะ เดี๋ยวนี้แพง
อ๋อ
กิโล200กว่าบาทเนาะ
ก็คือใช้ไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด
ใช่
หญ้าอะไรก็ตัดด้วยธรรมชาตินะเราไม่ฉีดฆ่าหญ้าใช่ไหม
ใช่บางทีพี่ก็ตัดหญ้าเองค่ะ
โอ้
แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าก็แบบต้อง
นี่เขาจะ
เริ่มปรุงทีละหน่อย
จากที่ดูเมื่อกี้เขาเพาะพันธุ์มาเยอะพริกก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ยทำสวนพริกด้วยได้
พริกหลายสายพันธุ์ตอนนี้ที่เพาะไว้
นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะ
ค่ะ
ก็คือยังไม่อาจจะไม่สมบูรณ์ 100% ค่อยๆทำไป
ใช่ ทำเรื่อยๆค่ะ
ทำเรื่อยๆนี่ครับ ที่อำเภอหัวไทร เดี๋ยวอันนี้ปลาเนี่ยบ่อปลาดูหมดแล้ว
ปลาค่ะ อันนี้ตายไป6 ตัวเมื่อเช้า
อ๋อ
นี่ค่ะมาดู ว่าลูก นี่ค่ะ
นี่ครับเป็นผู้หญิงไม่ก็เกษตรกรมือใหม่ได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ คือปลูกทั้งแบบเป็นปลาทั้งพืชด้วยเนี่ยธรรมดาค่อยๆเรียนรู้
ค่ะ
นี่ครับ โอเคเราปิดท้ายกันหน้าสวนนี้หน่อย
อยู่บ้าน ได้ค่ะ
วิวสวยดีนี่ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีชื่ออะไรยังสวนนี้ยัง
ยังค่ะ
ก็คือปลูกแบบส่วนตัวไว้ก่อนเป็นสวนสมรมนะก็คือน่าจะเกิน
ก็ สำโรง ใช่ เราก็ไปเก็บพันธุ์พืชจากที่ต่างๆสมมุติว่าเราไปเยี่ยมสวนคนอื่นเราก็ไปเก็บมา
อ๋อทั้งแบบ ไปเรียนรู้เพิ่มครับ
เพิ่ม
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนี่ครับก็อยู่ใจกลางหัวไทรครับ
แลกเปลี่ยน นี่ก็เป็นค่ะ
โอ้นี่ครับ
สับปะรดสี
อันนี้ก็คือไอ้นี่ปลูกไว้ความสวยงาม
สวยงามค่ะ ดอกมันสวยใบมันสวยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ทนอยู่ได้นาน
โอ้พริกนี่เยอะจริงๆคือเรา
แลกเปลี่ยนด้วยค่ะ เหมือนพระอาจารย์บอกว่าที่วัดคลองแดนไม่มีตัวเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้เพาะไว้ให้ท่าน
อ๋อนี่
คือบางทีก็เอาไปแจกจ่ายให้วัด
นี่คือในพื้นที่ของเราเหมือนกัน
โซนนี้ค่ะพื้นที่ของเราค่ะ
โอ้ดีเลยยังตกแต่งอะไรเพิ่มได้อีกเยอะ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณพี่สาวมากครับที่พาดูสวนนะครับสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีค่ะ